การเรียนรู้การถอนต้นกล้าเพื่อนำไปปักดำเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่นักเรียนกลุ่มยุวเกษตรอินทรีย์โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยาตำบลยางหล่ออำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูได้มาเรียนรู้ สลับกับการเรียนวิชาหลักผ่านระบบออนแฮนด์ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระบาด วันนี้เด็กๆไม่ต้องนั่งจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือและทำใบงานที่คุณครูนำมาแจกเพราะอยู่ในช่วงการเรียนรู้วิถีชีวิต ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยาบอกว่าเด็กๆจะตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เดินทางมาทำกิจกรรมร่วมกัน แต่ละรอบคุณครูจะนัดเด็กๆเฉพาะที่ผ่านการคัดกรองแล้วว่าครอบครัวไม่เสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 และแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆมาร่วมกิจกรรม
การลงมือทำนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ การเรียนรู้จากผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับ ที่เป็นแกนนำก็ทำให้เด็กนักเรียนของเรานั้นได้ประสบการณ์ที่แท้จริง ก็ฝากเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่เราทำนั้น ถึงแม้เป็นการเริ่มต้นจุดเล็กๆ แต่ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยผลักดันให้เยาวชนของเรานั้นมีคุณภาพในโอกาสต่อไป แม้ว่าการจัดการเรียนในสถานการณ์โควิดแบบนี้ มันจะไม่เต็ม 100% แต่อย่างน้อยเราก็เติมเต็มในบางเรื่องให้เขาได้ทักษะชีวิตที่แท้จริงในชีวิตประจำวันในอนาคต
ข้อจำกัดในการเรียนผ่านระบบออนไลน์ที่มีนักเรียนไม่ถึง50%ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด 134 คนที่มีอินเทอร์เน็ต ทำให้การสอนออนไลน์ไม่ครอบคลุม คุณครูต้องออกแบบการเรียนการสอนและหากิจกรรมเพื่อดึงดูดให้เด็กๆสนใจ การตกปลาเพื่อนำไปทำอาหารเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆชื่นชอบ วันนี้คุณครูพิเศษของนักเรียนคือบัวใบเฮืองล่าประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์สุขพอเพียงตามรอยพ่อ ที่จะมาสอนเทคนิคการตกปลา มีผู้ช่วยสอนเป็นชาวบ้านหรือสมาชิกในกลุ่ม มาร่วมให้กำลังใจเด็กๆไม่ห่าง ซึ่งนอกจากจะสร้างการเรียนรู้ยังทำให้เด็กๆผ่อนคลาย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ส่วนผมนี่คือว่าเป็นสถานที่ศูนย์เรียนรู้เป็น ย่อยๆแบบที่ว่าผมมีบ่อปลาเลี้ยงขนาดเล็กภายในครัวเรือนของผมผมเลี้ยงปลาไว้เวลาผมที่ประกอบอาหาร อันอยากกินปลาที่ผมก็ลงไปตกเบ็ดที่ยังที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับลูกๆเพิ่นอยากมาเรียนรู้อยากตกเบ็ดเป็นผมก็เฮ็ดเบ็ดไว้กับเบ็ดกับว่เบ็ดแบบมืออาชีพเบ็ดแค่เขามาชิดพอได้กินในครัวเรือนของเขาได้ 2-3 ตัวที่นะครับ อันนี้คันใส่เซ็ตใส่ในครัวเรือนของเขาเนี่ยมันก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อีกทีนะครับแทนที่เขาที่ไปเสียเงินหาเงินสิบเขาก็เอาปลาที่เขาเลี้ยงไว้มากินประกอบอาหาร
วิถีชีวิตส่วนใหญ่ของผู้ปกครองนักเรียนในตำบลยางหล่อ คือการทำเกษตร บางส่วนบุตรหลานจะอยู่กับผู้สูงอายุ ทำให้การดูแลเด็กอาจไม่ทั่วถึง ผู้นำชุมชนตำบลยางหล่อให้ข้อมูลว่าในช่วงที่เด็กต้องเรียนที่บ้านมีความเสี่ยงที่เด็กบางคนจะออกไปเที่ยวเตร่และไม่ได้สนใจการเรียน การนำเด็กๆในชุมชนมาร่วมกันทำกิจกรรมเช่นนี้ก็เพื่อให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลเด็กร่วมกัน
พยายามประชาสัมพันธ์ครับการร่วมแรงร่วมใจครับในกลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชน ครับดึงมาพัฒนาครับเพื่อ ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพติดเพราะว่า ช่วงนี้เราก็ จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ายาเสพติดค่อนข้างจะรุนแรงครับในกลุ่มเด็กในกลุ่มเยาวชนครับ พอดีก็ได้ ตายังครับได้นำศูนย์แห่งนี้ครับมาเรียนรู้ครับนำเด็กๆผมก็ขับเคลื่อนชุมชน
ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์สุขพอเพียงตามรอยพ่อของบัวใบเฮืองล่าเนื้อที่กว่า 9 ไร่ เมื่อ 3 ปีก่อนเคยเต็มไปด้วยสารเคมีการเกษตรที่ฉีดพ่นใส่ไร่อ้อย และเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนในครอบครัวเขา ทำให้บัวใบตัดสินใจปรับเปลี่ยนจากการทำเกษตรเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์ ได้รับการสนับสนุนจากคนในชุมชนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำตำบลที่ขับเคลื่อนการลดละเลิกสารเคมีการเกษตร จนทำให้พื้นที่แห่งนี้ไม่ใช่เพียงพื้นที่ปลอดภัยต่อสุขภาพของคนในครอบครัวเท่านั้น แต่บัวใบตั้งใจที่จะต่อยอดเป็นพื้นที่แบ่งปันความสุขและเป็นศูนย์การเรียนรู้ของคนในชุมชน กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ไทย PBS รายงาน